หนทางเดินเพลินไปในสงสาร ไม่มีการสิ้นสุดหยุดลงตรงไหน ไม่เหมือนเดินแบบพระละเยื่อใหญ่ ทางนั้นใช้มุ่งไปไปนิพพาน ขอเจริญพรเจริญธรรมเจริญสุขแด่ทุกท่าน ที่ได้มีส่วนได้มาสัมผัส การมีส่วนของการรักษาให้ความสำคัญต่อการฝึกตน เพื่อเป็นการเสริมสร้างให้เรามีทักษะ มีประสบการณ์ของการเรียนรู้ <coughs> เราจะได้มีส่วนของความรู้สึกนำมาประพฤติปฏิบัติ ในการดำเนินชีวิต จะให้ชีวิตของเรานั้น เป็นไปด้วยความรู้สึกที่เรียกว่ามีคุณค่าและก็เกิดความเรียบร้อย ชีวิตที่มีคุณค่า กับชีวิตที่ไม่มีอุปสรรค ชีวิตที่ถือว่าไม่ทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดขัดเคือง เหมือนกับสุขภาพร่างกายของเรา ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ถือว่าเป็นชีวิตที่เรียกว่ามีความรู้สึก เป็นที่ยอมรับกัน ดังที่ท่านให้ข้อคิดว่าโลคยาปรมาลภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ความไม่มีโรคนี้ มันก็เกี่ยวกับการ ให้การดูแล ให้การรักษา การดูแลการรักษาก็อาศัยการถ่ายทอด มาจาก ที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของบุพพาจารย์ ที่ท่านได้ให้ความสำคัญและก็มีการถ่ายทอดให้พวกเรา ได้นำมามีส่วนของการประพฤติปฏิบัติ สุขภาพที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน มันก็มาหลาย มันก็มีความสมดุล ความสมดุลของธรรมชาติ ความสมดุลในรูปแบบของด้านจิตด้านอารมณ์ จิตใจหรืออารมณ์ ที่เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตก็ต้องเข้าใจเขาด้วย ถ้าไม่เข้าใจ มันอาจเกิดการสับสน ไม่รู้จักว่าจะที่มีการจัดการอย่างไร แต่เข้าใจแล้วเราก็จะมีส่วนของการ จัดการนั้นถูกต้อง การที่จะทำให้โรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียนก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกัน ในหลักของที่เราถือว่าเป็นการ ให้พลัง ในการที่จะต้าน กับสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคได้ ก็อาศัยกำลัง <coughs> อันนี้ก็คล้ายๆกัน ดังนั้นเราก็ต้องมีการ ปฏิบัติมีการเรียนรู้ การปฏิบัติหรือการส่งเสริมด้านสุขภาพจิตใจ ก็รู้จักแล้วว่าถ้าจิตใจที่มีส่วนของ ความรู้สึกที่เรียกว่า มีความมั่นคง มีความสงบ คำว่าสงบนั้น หมายถึงมีพลัง มีกำลังถึงกับว่าไม่ให้เกิดความรู้สึกในทาง อึดอัดขัดเคือง ความอึดอัดขัดเคืองนั้นมันทำให้เรา ไม่มีความรู้สึกมีความสุข ไม่เฉพาะแต่พวกเรา แม้แต่ในครั้ง ครั้งกระโนนครั้ง สองพันกว่าปีมาแล้ว ความอึดอัดขัดเคืองถึงกับว่าเหมือนกับเกิดการละเมอขึ้นออกมา เป็นลักษณะเรียกว่าอุทาน อุทานออกมาถึงกับมีความรู้สึกแสดงถึงว่าที่นี้วุ่นวายที่นี้ขัดข้อง อะไรมันวุ่นวายอะไรมันขัดข้อง ก็ไม่ได้อยู่ที่อื่นก็อยู่ที่จิตใจนั่นแหละ อยู่ที่ด้านจิตด้านอารมณ์นั่นเอง ถ้าจิตใจไม่มีพลัง อารมณ์ไม่สงบ มันก็ออกมาในรูปแบบที่เรียกว่ามี ส่วนไม่บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ มักจะมีความรู้สึกมีความทุกข์ครอบงำ มีอารมณ์ ที่ขุ่นเคือง เหมือนกับน้ำที่มันมีตะกอน น้ำมันมีตะกอนน้ำมันมีสารเจือปน และก็ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นโทษกับผู้บริโภค อันนี้ก็คล้ายกันจิตใจเศร้าหมองอารมณ์ขุ่นเคือง เราต้องหาวิธี หาวิธีในการนำมาให้เกิดความรู้สึกในทางให้เกิด ความรู้สึกสงบ จิตใจสงบก็ไม่ได้ยากอะไร ไม่ได้เหลือวิสัย ฝึกหัดให้เราอยู่ในรูปแบบของการรักษาตัวรักษาตน ระวังตัวระวังตน ภาษาเราเรียกว่าระวังใจ ระวังใจไม่ให้กำหนัดในอารมณ์ที่ตั้งแห่งความกำหนัดระวังใจไม่ให้ขัดเคือง ในอารมณ์ที่ตั้งแห่งความขัดเคืองระวังใจไม่ให้หลงในอารมณ์ที่ตั้งแห่งความหลง ระวังใจไม่มัวเมาในอารมณ์ที่ตั้งแห่งความมัวเมา ดังนั้นการ ฝึกหัดระมัดระวังนี่ก็ ถือว่าเป็นการสร้างเกราะป้องกันตัว เหมือนนักรบที่เขามีเกราะป้องกันตัว เขาย่อมไม่เกิดความรู้สึกหวาดระแวงต่อภัยที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นเราก็ฝึกหัดเรา ฝึกหัดให้เรามีการเป็นอยู่แบบเรียกว่า ไม่พะวงเรื่องอดีตไม่กังวลเรื่องอนาคต วางความรู้สึกมองตนในแง่ว่าง ในครั้งพุทธกาลก็มี มีความรู้สึกอย่างนี้ เหมือนกัน เกิดความรู้สึก ยังอยู่ในลักษณะที่เรียกว่ามีมุมมอง ยังมีส่วนครอบงำด้วยอัตตาตัวตน ก็เลยเป็นการมองการเป็นอยู่แบบมี ความรู้สึกที่เรียกว่าไม่เป็นอิสระ ในสมัยนั้นก็ถือว่ามีปัญหาเหมือนกับสมัยนี้ จนเป็นเหตุให้ต้องหาผู้ช่วย ขยายผลออกมาในแง่เป็นประโยชน์ ก็ได้ไปมีส่วนของการทูลถาม ทูลถามเป็นปัญหาถาม ถามผู้ที่มีความชำนาญมีประสบการณ์ ท่านก็ถามว่า ทำอย่างไรมัจจุราชจึงจะตามไม่ทัน ท่านพูดอย่างนั้น คำว่ามัจจุราช ภาษาเราก็คงจะหมายถึงความตาย หมายถึง สิ่งที่เป็นอันตรายเป็นพิษเป็นภัย แต่ ท่านก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกอย่างนี้ ท่านก็บอกว่าจงมองโลกในแง่ มีอารมณ์คลาย อารมณ์ว่าง คำว่าคลายหรือว่าง เป็นชื่อของความรู้สึกที่เรียกว่าไม่มีความรู้สึกเก็บกดเคร่งเครียด มีการเป็นอยู่แบบมีลักษณะ ไม่มี ความรู้สึกในลักษณะอึดอัดขัดเคือง เพื่อนท่านจึงว่ามาจุราชจึงจะตามไม่ทัน หมายถึงความหลงผิดอันเกิดขึ้นจากมิจฉาทิฏฐิ อกุศลของบาปธรรม ท่านก็ให้ข้อคิดอย่างนั้น ถ้าความรู้สึกความเห็นผิดนั้นยังมีอยู่ ก็มีโอกาสที่จะตกอยู่ในท่ามกลางของความมืด ท่ามกลางของมรสุมที่เป็นพิษเป็นอันตราย จึงต้องมาทำลายความมืดออกเสีย ด้วยการมาวางความรู้สึกให้อยู่ในลักษณะเรียกว่า ไม่มีอะไรเป็นของของตนจำต้องละสิ่งทั้งปวงไป มองอย่างนี้ ก็เป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกคลายอารมณ์ในรูปแบบของอัตตาธิปไตย ที่มีส่วนของความยึดถือว่าตนเป็นใหญ่ ความสำคัญตัวสำคัญตน ความรู้สึกที่มีส่วนผูกพันด้วยอำนาจของอุปทานการยึดถือ มันก็ทำให้เกิดความรู้สึก ไม่สบายเหมือนกัน นั้นท่านจึง มีการมาเป็นอยู่แบบมีอารมณ์แบบสงัด มีกายก็สงัดกายท่านเรียกว่ากายวิเวก มีการเกี่ยวข้องกับอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ไม่มีส่วนความรู้สึกของความอยาก ตาก็ไม่พิการ หูก็ไม่ ไม่มีจุดด้อย เพราะไม่มีความอยาก ความรู้สึกทั้งหลายเหล่านี้แหละ ท่านจึงถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้อง ส่งเสริมให้มันมีขึ้นเป็นขึ้น ในขั้งพุทธกาลก็มักถามกันว่า อะไรเป็นเครื่อง ผูกพันสัตว์โลก อะไรเป็นเครื่องสัญจรของโลก คำว่าความดับไม่เหลือนั้นคืออะไร ก็ถามกันอย่างนั้น ท่านให้ข้อคิดในรูปแบบว่า ความตึกเป็นเครื่องสัญจรของโลก ความเพลิดเพลินเป็นเครื่องผูกพันสัตว์โลกไว้ ความดับไม่เหลือ คือความสงบอันเกิดขึ้นจาก ความเห็นถูก นั้นถือว่าเป็นส่วนที่เรียกว่า ให้เกิดความเยือกเย็น ภาษาท่านก็เรียกว่านิพพาน คือความเย็น มีกายก็เย็นมีว่า มีจิตใจก็เย็น ทุกอย่างมันก็พลอยให้เกิดความรู้สึกราบเรียบ ไม่เกิดความรู้สึก ในลักษณะยุ่งเหยิง อันนี้เราก็มาคิดดูพิจารณาดู เรามามีส่วนได้สัมผัส ในสังคมของชาววัด ในสังคมของ ระบบหนึ่ง เราก็คงจะรู้จักว่าสังคม ในการเป็นอยู่ของผู้อยู่ในสภาพอย่างนี้ ถ้าพูดถึงตัวบุคคลมันก็แตกต่างกัน มันที่ไปที่มามันก็แตกต่างกันอาชีพการงานมันก็แตกต่างกันจริตนิสัยมันก็แตกต่างกันแม้กระทั่ง สมมติภาษามันก็ยังแตกต่างกัน ภาษามันแตกต่างกันมันก็ขึ้นอยู่กับสังคม ที่มีส่วนสมมติ สมัยก่อนบ้านก่อนี่บ้านก่อที่ถือว่าทางทิศตะวันออกของวัดหนองป่าพง พื้นที่ที่หลวงปู่ท่านกำเนิดเกิดขึ้น ในรูปแบบของพื้นที่ก็เกิดที่นี่ ภาษาก็ยังไม่เหมือนกัน ภาษาบ้านก่อภาษามันบกนี้ไม่เหมือนกันเลย วรรณกรรมภาษาออกมารูปคนละรูปแบบ มันแตกต่างกันอย่างนี้เมื่อคนมา มีส่วนของการของความหลากหลายอย่างนี้ ถ้าเรามองในแง่อัตตา เราก็จะเกิดความรู้สึกมีความรู้สึก เหลื่อมล้ำไม่สม่ำเสมอ เห็นว่าเขาไม่เหมือนเราเราไม่เหมือนเขาทำนองนั้น อันนี้ก็จะออกมาในรูปการอย่างนี้ แต่เราในฐานะผู้ มีส่วนของการเป็นอยู่แบบเรียกว่ารู้จัก รู้จักปรับตัวปรับตนเห็นว่ามันเป็นปกติ เป็นธรรมดา ถ้าเราสมมติอีกอย่างหนึ่งเหมือนโลกเรานี่ สิ่งมีชีวิตหรือมนุษย์เรานี่ ก็อยู่ในรูปแบบครอบครัวเดียว เรียกรูปแบบจากนั้น เรียกว่าสังคมแบบโลก มีอัตตาธิปไตยมีโลกาธิปไตยมีธรรมาธิปไตย ความเห็นแบบโลกมันก็เป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นอัตตาธิปไตยนั้นก็ ยังอยู่ในสภาพเรียกถูกผูกมัด วางความรู้สึกอาจจะมีอคติเกิดขึ้น มีโลกาธิปไตยเอาตามกระแสส่วนใหญ่ของโลก มันก็ไม่เหมาะเหมือนกัน แต่ถ้าเราเอาธรรมาธิปไตยแล้ว ทุกอย่างมันจะเป็นไปในรูปแบบให้เกิดความเรียบร้อย ไม่มีใครแตกต่างกันเลย มองอย่างนี้เช่นเราก็รู้จักแล้วว่าสัจธรรม สัจธรรมไม่มีอะไรแตกต่างกันเกิดเหมือนกันแก่เหมือนกันเจ็บเหมือนกันตายเหมือนกันพัดภาคเหมือนกัน ก็เห็นอยู่อย่างนี้ไม่มีใคร ที่จะเหลื่อมล้ำกันได้ อยู่ในรูปแบบเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่ง ของสิ่งสิ่งที่เป็นความจริง เราดูกันอย่างนี้มันก็มีอารมณ์แบบ เรียกว่าไม่รู้อำนาจของอคติ อันนี้ก็เหมือนกันเรามาใช้ชีวิต ในรูปแบบของผู้มักน้อยสันโดษอาจจะได้รับสัมผัส สัมผัสเรื่องความรู้สึกของตัวเองหนีจากพื้นที่เคยอยู่ มันวิตกกังวลมันเกิดความรู้สึกสับสนมันคิดถึง พื้นที่เหมือนปลาเรายกมาบนบกมันก็คิดถึงน้ำ อันนี้ก็คล้ายๆกัน เราก็ต้องดูตัวของตัวเองว่าความรู้สึกอย่างนี้ มันอาศัย อาศัยความรู้สึกที่เรียกว่าคิดว่าเป็นของของตัว มันก็เลยเป็นอย่างนั้นถ้าคิดว่าไม่มีของใคร ไม่เห็นใครได้ไม่เห็นใครเสีย เห็นแต่สภาวะแห่งความรู้สึกบ่งบอก ถึงความรู้สึกที่มันเป็นความจริง แล้วเห็นอย่างนี้มันก็มีอารมณ์วาง นี้ก็เหมือนกันเรามาอยู่ที่นี่ บางอย่างความไม่คุ้นเคยก็ได้การเรียนรู้ เช่นการทานมื้อเดียวนี่เราก็รู้จักแล้วการทานมื้อเดียวนั้น มันมีความรู้สึกเป็นยังไง ทานหลายมื้อมันมีความรู้สึกเป็นยังไง หรือบางครั้งบางคราวอาจจะไม่ได้โอกาสในการทานเลยอย่างนี้ มันเป็นยังไงก็พอที่จะเห็นได้ ว่าจิตใจอารมณ์ความไม่คุ้นเคย รู้สึกว่ามันเป็นลักษณะวิตกกังวล อันนี้ก็คล้ายๆกัน เรามาฝึกมาหัดเราก็พยายามติดตาม ติดตามดู ดูกับกิริยาที่มันมีส่วนของการแสดงถึง สภาพที่เรียกว่ายังมีส่วนของการที่จะต้องใช้ หลักของความอดกลั้นอดทนปรับตัว ปรับตัวให้มันได้มันก็ไม่มีอะไร การมามีส่วนอย่างนี้ มันก็พอที่จะให้เราได้รู้จัก ให้รู้จักตัวเองมากๆขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้น ว่าจิตใจนั้นไม่มีรูปไม่มีร่าง ไม่มีส่วนของการที่จะทำให้เรารู้สึก รู้จักได้ในส่วนของรูปธรรม แต่ก็รู้จักได้ในส่วนของด้านนามธรรม แต่เราจะปฏิบัติยังไงก็ ขึ้นอยู่กับ แนวที่เราจะต้องให้การสนับสนุน มันจึงจะเป็นผลดีกับเรา การเป็นอยู่อย่างนี้มันก็ ถือว่าเป็นการเป็นอยู่แบบไม่ให้ทำให้เกิดปริโภท ไม่เกิดความรู้สึกลุ่มหลงหลง จนเป็นเหตุให้ เรานั้นอยู่ในสภาพถูกพร่องอยู่เป็นนิดไม่รู้จักอิ่ม และก็เป็นธาตุของความรู้สึกที่เรียกว่า ความมืดมันก็ไม่ดี ดังนั้นการมามีส่วนของการปฏิบัติอย่างนี้ก็คงจะได้ข้อมูลจะได้ประสบการณ์ เราจะได้นำไปใช้ นำไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัด เพราะเราในฐานะได้ มีส่วนเกี่ยวข้อง กับธรรมชาติของความจริงอยู่ตลอด การเจ็บป่วยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ เทวทูต การล้มตาย ก็เหมือนกันก็เป็นส่วนหนึ่งของเทวทูต และการโผล่ เกิดขึ้นมา ก็เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องบ่งบอก เราจะได้รู้จักว่าคนเหล่านี้ไม่มีอะไรมีแต่ เกิดกับตาย มีแต่กินกับถ่ายนั่นน่ะ วันวันไม่มีอะไรเรื่องกินกับเรื่องถ่าย อันนี้ก็คล้ายๆกัน ถ้าหากกินอย่างไม่ ทำให้เกิดความรู้สึกจนเป็นเหตุให้กังวลมันก็พอที่จะ มองตนในแง่ให้เกิดความรู้สึกว่า มีอะไรที่มันสบายที่สุด นั่นก็คือความรู้สึกที่เรียกว่า ตัดปริโภทออกเสียได้ ความรู้สึกต่างๆมันก็จะพลอย พลอยให้เกิดความรู้สึกเป็นไปในทางที่ดี ฉะนั้นในโอกาสนี้อาตมาก็ขออนุโมทนากับทุกคน ที่ได้มาสัมผัสที่ได้มาเรียนรู้ และจะได้นำไปมีส่วนของการบ่งบอก แนะนำบอกกล่าวเพราะการได้สัมผัสนั้น มันทำให้เกิดความรู้สึกมีลักษณะของความทรงจำ และก็จำได้อย่างไม่หลงลืม ก็อาศัยการสัมผัส การสัมผัสจึงถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ ความรู้จากประสบการณ์ก็เป็นความรู้ที่ ถือว่าพอเป็น แนวทางเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นผู้ชี้ทางให้เราได้ ฉะนั้นขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกาย ที่เอื้ออำนวยเข้มแข็งแข็งแรง และก็มีจิตใจที่อบอ้อมอารี มีความรู้สึกอยู่ในหลักของความเป็นผู้มีเมตตาธรรม มีความปรารถนาอยากให้มีความสุขทุกทั่วหน้า จะได้เกิดความรู้สึกสันติสุขวิมุตติธรรมเพราะจิตใจพีมีความโน้มเอียง ไปในลักษณะมีความรู้สึกมีการเป็นอยู่แบบอยู่ร่วมกันก็นำความสุขมาให้ วันนี้จึงขอยุติ การมีส่วนของการอบรมไว้แต่เพียง